สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวพ่อเอนะครับ วันนี้ผมก็จะมาชวนทุกท่านทำเมนู ข้าวหมูทอดกระเทียมพริกไทยไข่ดาวครับผมสูตรหมูนุ่มชุ่มฉ่ำไม่แข็งกระด้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงและวัตถุดิบที่เราจะใช้กันก่อนเลยครับก็จะมี หมูเป็นสันคอหมูนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม เราจะเลือกใช้เป็นสันคอนะครับเพราะถ้าใช้หมูส่วนอื่นอาจจะแข็งกระด้างได้ด้วยนะครับผักชีนี้เราจะทำเป็นสามเกลอกันนะครับใช้สี่ต้นครับเราจะใช้ลำต้นตรงนี้นะครับหั่นมาไว้สำหรับโรยหมูของเรานะครับพริกไทยขาวครับอย่างดีนะครับหนึ่งถุงครับหรือสิบกรัมนั่นเองก็จะมีกระเทียมยี่สิบกลีบไว้ทำกระเทียมเจียวนะครับ น้ำปลาครับหนึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะครับซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะครับไข่สามฟองนะครับก็มีแตงนะครับเป็นเครื่องเคียงของเราหนึ่งลูก อันดับแรกให้เรานำหมูมาหั่นก่อนนะครับ พอหั่นหมูเสร็จแล้วนะครับให้เรามาตำพริกไทยครับ พอพริกไทยละเอียดดีแล้วนะครับ ตักแบ่งออกมาก่อน ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเหลือไว้ในนี้เพื่อตำ กับสามเกลอต่อ ใส่รากผักชีลงไปครับ กระเทียมครับใส่ลงไปหกกีบ ตำให้เข้ากันครับ พอละเอียดดีแล้วเราก็จะได้สามเกลอแล้วนะครับเก็บไว้ก่อน จากนั้นให้เราตำกระเทียมที่เหลือนะครับ ส่วนนี้เราจะเอาไปเจียวนะครับ เราก็จะมา ดาวไข่กันก่อนเลยนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มทำหมูทอดกระเทียมกันเลยนะครับโดยการที่เราใส่ กระเทียมที่เราโขลกไว้ก่อน เราจะเจียวกระเทียมจนหอมดีก่อนนะครับ พอเราเจียวกระเทียมมาจนเหลืองสวยแบบนี้แล้วนะครับ ตักขึ้นครับ ตักน้ำมันออกด้วยนะครับ ตักให้เหลือน้ำมันไว้เพื่อจะทอดหมูกระเทียมของเรานะครับ แล้วก็เหลือนี้ไว้อย่างนี้นะครับ ใส่หมูลงไปเลยครับ ตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟเบาก่อนนะครับ ใส่สามเกลอที่เราเตรียมไว้ครับ น้ำมันหอย น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นผัดให้เข้ากันดีอย่างนี้เลยนะครับ จนหมูเราสุก ใส่ ซีอิ๊วดำลงไปนะครับ เพื่อ เพิ่มสีสัน พอหมูสุกดีแล้วนะครับ ให้เรา ใส่ ต้นผักชีที่เราซอยไว้นะครับ ตามด้วยพริกไทยที่เราแบ่งไว้ คนให้เข้ากันก็เป็นอันใช้ได้ครับ ปิดไฟเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับข้าวหมูทอดกระเทียมพริกไทย สูตรเยิ้มๆของเรา โรยด้วยกระเทียมที่เราเจียวไว้นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวหมูทอดกระเทียมพริกไทยไข่ดาวของเราทำง่ายไม่ยุ่งยาก กลิ่นหอมหน้าตาก็น่าทานมากเลยนะครับ ตอนนี้ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวพ่อเอด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ